ขอชมหน่อยครับผมถอดออกมาเลยครับ
ครับผม นี่ครับ ครับ
สวัสดีครับผมก็เช่นเคยครับคลิปนี้ก็ คุณพี่คุณเดิมนะครับวันนี้ก็ มาอีกชุดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นชุดเลี่ยมทองเลยนะครับ คือชุดนี้เป็นอีกชุดที่พี่สับเปลี่ยนกับ ชุดที่แล้วนะครับ คือชุดนี้ก็ พี่เขาหวงนักหวงแหนมากนะครับเพราะว่า ชุดนี้ดูแล้วก็สวยงามนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพา ดูนะครับพร้อมให้พี่บรรยายพร้อมกับว่าเป็นพระเกจิได้มาจากไหนแล้วก็พอใส่แล้ว มี ปฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือใส่แล้วมีความ เปลี่ยนแปลงในชีวิตด้านไหนบ้างนะครับผมก็ ชมเลยนะครับเดี๋ยวพี่ผมขออนุญาต ขอชมหน่อยครับผมถอดออกมาเลยครับ
ครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวางได้ไหมพี่โอ้ชุดนี้เลี่ยมทองเลยนะครับ
เอาเลยครับเลยครับเลย
ครับขออนุญาตเดี๋ยวกลัวทองที่สึกหรอนะครับ โอ้ชุดนี้สวยงามมากนะพี่เนาะ ครับ
นี่หลวงปู่ฟั่น
พี่ องค์นี้หลวงปู่ฟั่นใช่ไหมพี่
หลวงปู่ฟั่น2515
โอ้ สุดยอดเลยนะครับองค์นี้ เหรอพี่
พระอาจารย์บุญหนาครับผมที่สกลนคร
โอ้
เร็วเร็ว
สวยสวยมากเลยเนาะพี่เนาะ
นี่หลวงปู่ผาดครับผม
ครับ พี่ชุดนี้ที่ มีอิทธิฤทธิ์หรือว่าปาฏิหาริย์อะไรเกี่ยวกับพี่ไหมครับที่แขวนบูชามาครับผม
ครับผมตั้งแต่หลวงปู่ฟั่นก็ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุมา3 ครั้งครับผม
โอ
3 ครั้งครับผมก็บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆครับผมก็ไม่เท่าไหร่
้ ครับผม
อุบัติเหตุทางรถครับผมมอเตอร์ไซค์2 ครั้งรถยนต์ครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ แล้ว ตอนที่พี่ใส่ชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านแบบ พุทธคุณเรื่องแบบ ที่ดีที่ประสบความสำเร็จหรือว่าโชคลาภด้านไหนบ้างครับผม
ถูกลอตเตอรี่มั่งครับผม 2 ตัว
โอ
3 ตัวแค่นั้นครับผม
้ครับ
สมุน4 ครั้งอะไรแค่นั้นครับ
ครับผม
ถ้ามักจะไม่ค่อยได้ขอก็จะฝันแต่ไปเห็นท่านให้มาก็นั่นแหละ
ครับ ชุดนี้เลี่ยมทองหมดเลยเนาะพี่เนาะสวยงามเลยนะครับ คือ ผมขอถามหน่อยนะพี่คือ ในด้าน ความเลื่อมใสความเชื่อพี่เชื่อในเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผมครับ
ครับ ศรัทธาแล้วก็แขวน สิ่งที่ยึดเหนี่ยวเนาะเคารพบูชาแล้วก็มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตก็คือ
ครับ
ก็มีเงินเก็บในบัญชีถึง500,000เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
ก็
คือเดี๋ยว2 นิ้ว
พี่เชื่อว่าเป็นเพราะอีกส่วนก็เป็นเพราะ
โอเคนะ
เพราะท่านนี่แหละเนาะเพราะที่เราแขวนนี่แหละเนาะ
ครับผมส่วนหนึ่งก็นะครับผมที่เรานับถือยึดเหนี่ยวจิตใจครับผมประมาณ
ครับผม เพราะว่าถ้าเรานับถือก็เรื่องความโชคลาภก็เปลี่ยนแปลงไปทางชีวิตในด้านมีเงินมีทองเข้ามา
นี่
ใช่ไหมพี่เนาะ
ครับผมครับ
คืออย่างเงี้ยนะ
เหมือนเดิมครับพี่ชุดนี้ถ้าจะ
5 โวลต์มีไหม
สมมติว่า
อย่างเงี้ย
ถ้ามีคนอยากจะเช่าสนใจนี่พี่ประเมินราคาได้หรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ครับผมไม่ครับไม่ครับเก็บไว้ครับ
ไม่สามารถ ประเมินราคาได้เนาะ
ครับผมเก็บไว้เป็น
ครับ
ไม่ใช่ผมว่าพูดผิด
ที่บูชาครับผม
ครับผม
อันนี้จากไหนรู้เลย
สวยมากนะพี่เนาะ ศิลปะการเลี่ยมพระเนาะ สุดยอดเลย
โอ้ไม่ใช่ตัวใหญ่ไม่เอา
ก็ตรงนี้มันจะเป็น12แอม
เอา12 แอมป์มา สูงสุดแล้วยัง
เก็บไว้นานแล้ว
ที่ใส่นี่นานๆใส่ทีใช่ไหมครับชุดนี้
นานๆใส่ทีนึงครับผมครับ
อ๋อ
เก็บไว้ครับผม
ครับผม
เก็บไว้อยู่บนหิ้ง
คืออยากจะ
อืม
ฝาปิดแล้วเนี่ย
ครับนานๆใส่ทีนึง
จะมีฝาปิด
ครับ อันนี้
แต่ก็นี่แต่ชุดที่แล้วที่ว่าใส่เป็นประจำครับผม
ครับ
ชุดหกองค์นะครับ
อืม
เปิดปิดบ่อยๆมันจะ
อันนี้สวยสวยมากนะพี่เนาะ เป็นเกจิทาง องค์ไหนครับที่เกจิทางด้านอีสานครับ ที่พี่พูดมาเมื่อกี้นี่
พระอาจารย์บุญหนาครับผม
ครับอันนี้พระอาจารย์บุญหนาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวองค์นี้แหละครับ
หลวงปู่ผ่านครับ
หลวงปู่ผ่านเนาะ
ครับผม
องค์นี้
หลวงปู่ฟั่น 2515
หลวงปู่ หลวงปู่พันหลวงปู่ฟั่นปี2515เนาะ
ครับผม
ที่หยิบมาดู
สวยมากนะครับผม
เออ เป็นไง ยัง
ก็
แค่นี้พอ
ราคาไม่สามารถประเมินได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ที่นำพระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมทางบ้านด้วยนะครับก็
ครับผมครับครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ ครับผม ครับ พี่ครับเดี๋ยวขอคืนครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอขอบคุณพี่นะครับผมวันนี้นะครับ ที่นำพระดีๆมาให้ชมนะพี่นะ
ครับครับ
ครับครับครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ